แล้ววัน ใช่
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายอีสาน พามาเบิ่งน้ำท่วมอยู่จังหวัด มหาสารคามบู๊ตรงนี้แม่ น้ำมันป่า อยู่จังหวัดมหาสารคามน้ำท่วมป่ากระช่างเพิ่นออกมาก็ได้รับความเดือดร้อนหลายครอบครัว เนี่ยนี่น้ำท่วม ท่วมคักบ่ต้องท่วมมันนี่
โอ้ยจะว่า
เบิ่งบรรยากาศ ตรงนี้แตะกอนกับน้ำท่วมแต่มันลดลง ลดลงแล้ว คนก็มาเบิ่งกันเนาะ มาเบิ่งมาซื้อปลานั่นแหละ
นี่โอเคเลยนี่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 จุดอันที่เพิ่นมานั่งท่า
บ้านนี่
มาปูสาดนั่งท่า
เอานี่นี่จุดที่สองจุดไออ๋อ
แม่จุดนั่งท่า
จุดนี้เพิ่นไปเอาป่าอยู่เนี่ยป่าอยู่ทั้งในพุ่น
ไปรวดเข้าไปจุดพุ่นล่ะ
เนี่ย
น่าไปเอาแล้ว
เข้ามาแล้วออกไปอีก
เพิ่นก็สิล่อ บางคนก็สิล่อเบิ่งเนาะ ล่อ สื่อ
นี่หมู่บ้านนี่
ล่อ
ยี่มองอันจุดมองคุณนั่นน่ะน้ำไหลๆนะ มากข้าวลากอยู่
ถนนมันลดลงจักหน่อยละ
ออกออกอยากออกไปยังไงก็ออก
ไปเรียกว่า
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่น้ำท่วมเพื่อป่าขึ้น เพิ่งป่า ป่าเพิ่นเก็บขึ้นมา
ยังอยู่เศร้าหนึ่งอยู่ตัวออกมาอยู่
เก็บมาเป็นเรือเรือเลย
นั่นว่าให้ยายอยู่เฮียน
ก็เป็นแต่ได้ไหม
บายบายบายบาลิ
เพราะว่าแม่นแม่นขึ้นมานี่เขาเจ้าก็สิหุ่มหมู่เจ้าก็สิเข้าบ่ได้เข้าไปเขาเจ้าก็สิตามลง
ถ้าเข้าไปบ่ได้ดอกยายเบิ่งเขาเจ้าออกจากโฮมมาแม่นหมดเด่น
เออ
อันนี้เฮ็ดเพิ่นจะไว้เฮ็ดปลาแดกมันบ่นี่
แม่น
โลเท่าใดนี่อันเฮ็ดปลาแดกนี่
โลละห้าบาท
โอ้ยอยู่หม้องผู้เพิ่นเก็บแล้วเพิ่นเพิ่นเก็บเอาแหมมันมา
แต่ว่าเขาเจ้าอันอันรับซื้อหมดแล้ว ตุ้มเฮ็ดผลิต
มันเข้ามาฟังแหมอยู่หันเต็มอยู่
อืมอืมแม่นตอนแรกออกไปนี่
มันลอยมากเนาะ
สภาพ อยู่ โกสุม บ้านกอกตำบล หนองบัวอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคาม สถานที่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ยังทันได้เครื่องอยู่ ป่าที่เพิ่นจะเอาขึ้นมานี่ ใส่เรือขึ้นมา
ยังมีมาเรื่อยๆ
ใส่ลำเรือขึ้นมา
เออมาจากไสก็ค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
จุดนี้ละจุดใหญ่ที่สุดแต่ว่าอีกจุดหนึ่งน่ะ บ่มีผู้เก็บขึ้นมา
มันมีตั้งหม่องจานที่เพิ่นขายอันนี้
ฮะพุ่นพุ่นห้างพุ่นแต่ว่ามันก็คือกัน
ที่เพิ่น ทางนี้ก็มีจ้ะ จริง
อืม
สดกว่านี้บ่มีอันบ่
บัวบัวตอนมาใหม่ๆเห็นสดๆอยู่ที่มันเหมือด
อันนั้นอันนั้นคุกห้ามแล้วพร้อมเกียร์กับห้ามอันนี้มีแต่เกียร์สิเด้ อันนี้มีแต่เกียร์ทั้งห้าม
เออเด็ก ตี เออเอาห้ำหอมนี่
มีทั้งเกียร์ทั้งห้าม
อันนี้เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดปลาร้า
นี่เดี๋ยวของอยู่สาย คงต้องมองมังมาจอดรถแม่
ผมอยู่หมองบังมาจอดรถ้
โอ อันนี้อันนี้ใส่ห้ำแล้วตีเนี่ย
ใช่ราคาโลละห้าสิบบาท
เอา หัวสี่สิบบาท
สี่สิบอันนี้ค่ะนี่นี่สี่สิบนี่
ตีโอ้
เพิ่นเฮ็ดปลาแดกให้พ่อ
เฮ็ดแบบใดนี่ปลาแดกนี่เอา
นี่ราคานี่นี่
เอาใส่เกียร์แล้วก็ใส่ห้ำเตี๋ย
แม่นนี่นี่
ห้ำอ่อนเตี๋ย
มองค่ะมองว่าจอดรถใส่จัง
นั่งประแดก
ใส่
สีแล้วเบิ้งนี่ใส่จังสี
โอ
นี่มัน้จะเป็นแล้วประเดี๋ยวนี่
เตี๋ย
มืออื่นมามันก็แข็งกองดองขึ้น
โอ
ขัน้เจ้าว่าใส่เกียร์สิเน่าคือนี่
อืม มีพะเนียกเฮ็ดปลาแดก
ค่ะรับจ้างเขาเขาก็ให้
มีความทุกข์กับมีความสุขให้กันเนาะให้กำลังใจกันเนาะเบาน้อยหัวมวนกันอ่ะ
เขาไปเนี่ยแต่เจ้าผู้เขาก็มู่นี่ละ
หมูนี่เฮ็ดเฮ็ดปลาแดกทีเนี่ย เฮ็ดปลาแดก
จ้าเฮ็ดปลาแดก
เอ
เฮ็ดปลาแดกค่ะแจกแล้วแจกแล้ว
อใคร ใครตัวผู้เจ้าของเพิ่นเฮ็ดปลาแดกเป็นอยู่
เมื่อเท่านั้น
โอ้ยประเดี๋ยวคุณแสบเว้ยบ้านแม่ค้ามันต้องรามปีกับ
อืมเบิ่งดู เพิ่นเฮ็ดอยู่จังสี่สามมื้อสี่มื้อเลยเด้นี่ เกี่ยวมากไว้
บุกอยู่นี่
เสียหายหลาย ล้าน เบิ่งน้ำท่วมเบิ่งดูป่า นี่จุดที่สาม น้ำ นี่เพิ่นมาเก็บ เจ้าของเพิ่นก็เก็บชาวบ้านผู้ใดอยากได้เพิ่นก็ให้เก็บเอาผู้ใดเฮ็ดปลาแดกเป็น ไปถ้ากินเนาะอีสานบ้านเฮา ส่วนที่มันนั่นก็สนับสนุนกัน ซอยก็ซื้อกันไป บางคนเพิ่นก็มา นั่งเฮ็ดอยู่นี่เลย เพิ่นเฮ็ด
บ้านกลางบ้านหมดเลย